ด้วยพระนามแห่งอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาเมตตาปราณีเสมอ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีความเอ็นดูจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงมีกับนักเรียน อิสลามศึกษานะครับชั้นประถมศึกษาปีที่2ครับนักเรียน วันนี้เราพบกันใน เรื่องของมารยาทนะครับ คำว่ามารยาทนั้น ลึกซึ้งเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นมารยาท ต่อใครบ้างอย่างไรนะครับวันนี้เรามา ดูกันนะครับว่ามารยาทที่เราพึงจะแสดงออกนั้นต่อใครครับนักเรียนครับ ถ้าจะพูดถึงเรื่องมารยาทต้องทราบก่อนนะครับว่า ทุกคนนั้นมีหน้าที่ที่ต้องประพฤติ ทั้งที่เกี่ยวข้องกับตัวเองต่อสังคมและต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หน้าที่ที่สำคัญเบื้องต้นที่ต้องรักษาไว้อย่างเคร่งครัดมีดังต่อไปนี้ อันดับแรกเลยเราจะพูดถึงมารยาทนะครับในสิ่งแรกเลยที่เราจะสมควรจะต้องปฏิบัติก็คือมารยาทต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หน้าที่ของบุคคลที่พึงแสดงออก และรู้สึกต่อองค์ผู้เป็นเจ้านั้นเป็นหน้าที่สำคัญยิ่งเป็นอันดับแรก และความสำเร็จในการประพฤติตนตามหน้าที่ดังกล่าวจะเป็นเครื่องหมายแสดงถึงความสำเร็จในหน้าที่อื่นๆด้วย นะครับนักเรียน ทีนี้มาดูครับว่า ในหน้าที่นั้นที่เราจะพึงปฏิบัตินั้นเราจะทำอย่างไรนะครับนักเรียน หน้าที่ของผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีมากมาย และที่สำคัญยิ่งจะต้องรักษาไว้ อย่างน้อยให้ครบนะครับ มีดังนี้นะครับที่เราจะต้องปฏิบัติกันนะวันนี้เรานำมานะครับในเบื้องต้นคือ5ประการก่อน5ข้อก่อนนะครับประการแรกก็คือ1หน้าที่ที่ผู้ศรัทธาต้อง ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเรียกว่ามารยาทที่ต้องศรัทธาและสำคัญยิ่งนะต้องรักษาไว้นั้นมีอะไรบ้างครับ1ให้ลดสายตาลง และเดินนั่งนอนในท่าที นะครับด้วยความถ่อมตน ด้วยความรู้สึกนอบน้อม ในพระผู้เป็นเจ้า และสำนึกว่าตนเองเป็นบ่าวของพระองค์ ในประการที่สองมันรำลึกถึงอำนาจ และอานุภาพนะครับหรือกุดเราะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทรงประทานทรงบันดาลทรงบริหารทรงควบคุมแก่ทั้งแก่ตนเองและสรรพสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นใน โลกใบนี้นะครับนักเรียนครับ ในประการที่3สิ่งที่ต้องมีมารยาทที่จะต้องแสดงออกต่อพระผู้เป็นเจ้าคือว่าพยายามอย่าพูดเพ้อเจ้อไร้สาระหรือพูดมาก ควรจะเลือกพูดเฉพาะที่เห็นว่ามีคุณประโยชน์โดยแท้จริง ในประการที่ 4ให้คบให้สงบเสงี่ยมสำรวมตน อวัยวะแต่ละส่วนไม่เคลื่อนไหวใดๆในทางไร้สาระแต่ละครั้ง ที่จะเคลื่อนไหวเช่นมือเท้า ก็ให้ใช้ไปในทางที่เป็นประโยชน์นะครับนักเรียน นะครับเพราะทั้งหลายทั้งปวงนั้นเราจะต้องกลับไปสู่พระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเช่นเดียวกันครับในสิ่งที่เราแสดงออกไม่ว่าจะเป็น มือหรือเท้าหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นที่เป็นอวัยวะนะครับแต่ละส่วนนั้น จะต้องไปยืนยันแน่นอนในวันอาคิเราะห์ ในประการที่ 5ให้รีบปฏิบัติ คำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อถึงเวลาเช่นการละหมาดนะครับนักเรียนนะครับการกระทำอื่นๆนอกเหนือจากการละหมาดแล้ว ก็มีซะกาตนะครับหรือ สิ่งอื่นๆนะครับ การถือศีลอด ต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นคำสั่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาใช้ทั้งสิ้น นะครับนักเรียนครับเมื่อทราบดีแล้วนักเรียนมา ตอบคำถามต่อไปนี้นะครับว่า อย่าลืมนะครับนักเรียนยังมีอีก ในเรื่องของ หน้าที่ที่จะต้องพึงปฏิบัติต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำหรับผู้ศรัทธานั้นมีอีกหลายข้อด้วยกันวันนี้เรานำมาพอเป็นสังเกตนะครับพอเอามาทั้งหมด5ข้อก่อน มาดูคำสั่งนะครับไปตอบคำถามในข้อที่1ที่บอกว่า หน้าที่ที่บุคคลพึงแสดงออกเรียกว่ามารยาทต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น นะครับพึงแสดงออกอันดับแรกเลยคืออะไรครับ อันดับแรกเลยนะครับคงจะหนีไม่พ้นคือมารยาทที่เราจะต้องแสดงออกต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับเป็นมารยาทในอันดับแรกที่เราจะต้องแสดงออกนะครับเห็นไหมครับนะครับที่บอกว่าหน้าที่ของบุคคลพึงแสดงออกและรู้สึกต่อองค์ผู้เป็นเจ้านั้น เป็นหน้าที่สำคัญยิ่งเป็นอันดับแรก นะครับนักเรียนแล้วก็เป็น มีความสำเร็จในการพูดตนตามหน้าที่ดังกล่าวนะครับเป็นเครื่องหมายถึงแสดงความสำเร็จนั่นเอง นะครับนักเรียนมาดูต่อไปในคำถามข้อที่2ที่บอกว่า นะครับยังไงครับคำถามข้อที่2คำถามข้อที่2บอกว่าหน้าที่ของผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีอะไรบ้างบอกมา2ข้อนะครับมีทั้งหมดตั้ง5ข้อด้วยกันนะครับที่เราบอกมาเฉพาะในการเรียน ในคาบนี้นะครับแต่ยังมีอีกนะครับในคาบหน้าซึ่งเราจะบอกกันในโอกาสต่อไปนะครับ ข้อ1นะครับหน้าที่ของผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นข้อ1นะครับให้ลดสายตาลงและเดินนั่งนอนในท่าทีด้วยความถ่อมตนด้วยความรู้สึกนอบน้อมในพระผู้เป็นเจ้าและสำนึกว่าตนเองนั้นเป็นบ่าวของพระองค์ มันรำลึกถึงอำนาจและอานุภาพของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทรงประทานทรงบันดาลทรงบริหารทรงควบคุมทั้งแก่ตนเองและสรรพสิ่งทั้งหลายนะครับในข้อที่2ส่วนข้อที่3ที่บอกว่าอย่าพูดเพ้อเจ้อ นะครับไร้สาระหรือพูดมากควรจะเลือกพูดเฉพาะที่เห็นว่ามีคุณประโยชน์โดยแท้จริงการที่4ให้สงบเสงี่ยมสำรวมตนอวัยวะแต่ละส่วนไม่เคลื่อนไหวใดๆในทางไร้สาระแต่ละครั้งที่จะเคลื่อนไหวเช่นมือเท้าก็ให้ใช้ไปในทางที่เป็นประโยชน์และประการที่5ที่บอกว่าให้รีบปฏิบัติคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อถึงเวลาเช่นการละหมาดนะครับและการกระทำอื่นๆนะครับว่าจะเป็นการถือศีลอดหรือออกซะกาตห์ก็ตามนะครับนักเรียนนะครับให้เลือกมาแค่2ข้อพอนะครับแล้วนำมาส่งครูนะครับใน กลุ่มไลน์นะครับลงสู่อัลบั้มต่อไปนะครับก็หวังอย่างยิ่งนักเรียนปฏิบัติตามอย่างนี้กันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ขอให้นักเรียนนั้นได้ขยันทำไปงานหรือการบ้านส่งกันด้วยนะครับนักเรียนซึ่งดูจากคลิปการสอนที่ครูส่งไปในหลายกลุ่มนั่นเองนะครับแล้วพบกันใหม่ครับในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์